สวัสดีครับผมผมหนุ่มหกสามฟาร์มหนูพุกกรุงเทพมหานครเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า แปด เก้า หกวันนี้ผมดีใจมากๆเลยนะครับผม ผมทำสถิติในฟาร์มผมได้สำเร็จก็คือผมมีหนูระดับสองโลขึ้นไปทั้งหมดห้าตัวในฟาร์มเลยครับเป็นลูกผ่าในทีมงานทั้งหมดสามตัวก็คือหนูพี่แอดทุกใหญ่ดอมมะนาวตัวหนึ่งแล้วก็หนูน้องหนุ่ย กำแพงเพชรอีกหนึ่งตัวและก็อีกหนึ่งตัวคือสองโลก็คือหนูป่าชาชัยนครนายกเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูทีละตัวให้นะครับผม กิโลตรงนะครับผม ฮะ ตัวแรกที่ผมจะชั่งเอาหนูพี่แอดเลยหนูตัวนี้มันจะเปรียวหน่อยผมชั่งให้ดูตัวแรกเลย ชั่งเสร็จผมจะเอาลงลงบ่อเลยนะครับ บ่อหนูเลย ตัวนี้ มันอาจจะเปรียวนิดนึงผมจะชั่งให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้อาจจะเปรียวหน่อยครับ นี่ครับผมสองโล หนึ่งตัว ตัวที่สองก็เป็นหนูของหนุ่มหกสามเองนะครับผม ตัวที่สองตัวนี้ ครับ อ่าตัวที่สองครับ ลงถังเลยนะครับ ตัวที่สามก็คือตัวนี้ ครับ อันนี้เป็นหนูของป๋าชาชัยนครนายกนะครับผม นี่นะครับครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่อันนี้ก็เป็นหนูของของผมเองนะครับ ตัว อันนี้สองโลน่าจะสองโลสองใช่ครับสองโลสอง ลงบ่อไปเลย ครับ อันนี้เป็น ฮะ อีกหนึ่งตัวนะครับผมอันนี้ครับ สวยตัวนี้ครับผมครับ ตัวนี้หนูทั้งหมดอ่ะหนูทั้งหมดห้าตัวก็คือเป็นหนูของป๋าชาชัยหนึ่งตัวของหนุ่ย กำแพงเพชรหนึ่งตัวแล้วก็ของพี่แอดหนูผู้ใหญ่ดอมมะนาวอีกหนึ่งตัวนะครับผม ครับ นี่ครับ ยังไงก็ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับผม ที่ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะเพื่อนๆแนะนำผมนะครับผม หนูทุกที่ใหญ่ทุกที่แต่ไม่ใหญ่ทุกตัวนะครับผมหนูใหญ่ไม่ได้ทำง่ายๆครับผม ใครบอกว่าหนูใหญ่ทำว่าง่ายถามว่ามันก็ไม่ง่ายยากมันก็ไม่ยากนะครับผมอ่า ผมเป็นคนทำหนูพุกใหญ่สายใหญ่อยู่นะครับผมอ่า ผมก็ต่อไปผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมอยากจะ รู้ว่าผมมีหนูระดับสองโลขึ้นไปมีทั้งหมดกี่ตัวก็ อยากรู้โทรหาผมได้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมมีแน่ๆครับระดับสองโลขึ้นไปผมมีห้าตัว น่าจะสุดแล้วครับในฟาร์มของผมตอนนี้ครับ แต่ต่อไปนะหกเจ็ดตัวขึ้นไปอาจจะมีครับผมแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาครับผมผมก็ยังไม่รับปากเพื่อนๆได้ ยังไงก็ผมก็ฝากติดตามหนุ่มหกสามฟาร์มหนูพุกกรุงเทพมหานครด้วยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า แปด เก้า หก เฟซบุ๊ก หนุ่มหกสามกรุงเทพขอบคุณครับผม